นะเป็นพระวัดนี้อ่ะเขารอได้ เขารอได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพระจะมรณภาพ
เดี๋ยว
หลวงพี่เข็นไปเหยียบไม้กระดก
หลวงตา แล้ว
ตะปูยอมตะปู ตะปูยอมตะปู
หลวงตาเหนียวไม่เข้าใช่ไหมครับ
เข้า
หลวงตาเดินไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
ไอ้ เครื่องหน้านี่เป็นตัวปูน เอออาตมาเป็นพระโยมเป็นฆราวาสขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฆราวาสต้องไหว้โยมเอ้ยไหว้พระ
บาทู เจริญพรขอให้อาตมามีความสุข อาตมามีความสุขแล้วเดี๋ยวอาตมาแบ่งให้โยมเอง ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องขยันพูด
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยว
พูด
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยว แม่งจมูกครึ่งนึง โอ้
หลวงตา หลวงตาไปเลย ไปเลย
พระองค์นี้ก็วัดใครเกิดก้อนกันวะเนี่ยเฮ้ย
พี่มนต์นะเจ้าค่ะ หลวงพี่
แม่เป็นไง ว่านเยิ้มหยดย้อยเลยเมียฉัน ไม่เหมือนเวลาคุยกับผัวเลยขอในความความความเดี๋ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแยก
คุณพี่
อะไร
พูดจาอะไรเนี่ยปากอะปากอะพูดอะไรฮะแต่เช้าเลยนะบอกเลยใช่ไหมว่าเช้านี้จะทำบุญกับพระเนี่ยฮะวันดีๆอารมณ์ดีๆทำไมต้องชวนทะเลาะด้วยฮะพูดจาอะไรดีๆหน่อยกับพระกับเจ้าเนี่ยดูสิมันยืนหัวโดรอเต็มไปหมดเนี่ยเกรงใจเขาบ้าง
เออ
เอออย่าพูดอย่างนี้นะ เรียกเลยนะ พี่มนต์เจ้าค่ะ พี่มนต์เจ้าค่ะ วันนี้ตาหวานจ้า ไม่แดกไอ้สัน
วันนี้ แสดงว่าต้องดูดกัญชามาแน่วันนี้
ตาหวาน
มีอมยิ้มด้วย
ชวนเจ้าค่ะ ท่านเจ้าค่ะช่วยภาวนาให้เจอคนรักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีดีหนูสิรำแก้บนถวาย
รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีหนีหน้าไปมาคณะทานเชิญคนอื่นที่ไหนเมื่อไร มารำถูกใจทำยังไงรำผู้ดี
หายจะถีบคู่เลย อีนี่ก็ร้องไม่รู้เรื่องเพลงเฮียของมึงเนี่ย
ท่านท่าน อย่าโกรธสิสำรวมหน่อยเราเป็นพระ
เพลงเขากำลังดังท่าน
ใช่เพลงแก้บน
กูว่าพระองค์นี้กับเมียกูเคยได้กันแน่ๆเลย ไม่งั้นเล่นไม่ลงกันหรอก เฮ้อเป็นไง โอ้โหโว้ย กับข้าวดีๆทั้งนั้นเลยโว้ยทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่แม่เดี๋ยวถ้าขึ้นบ้านไปไม่มีอะไรให้กูกินกูจะแทงให้มิดจ้ำเลย
อ่ะคุณพี่ นี่บอกแล้วใช่ไหมกับพระกับเจ้านี่พูดจาให้มันดีๆหน่อย
ช้าไม่ไหวแล้ว
ดีๆดู
นี่พระจะพูดกันเลยเนี่ยโอ้โหจะไม้แทงตาที่ไม่เอาพวก
เถียงกันอยู่นั่นทะเลาะกันอยู่ได้ นี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะเขากลับวัดกันหมดแล้ว เออ ดีนะเป็นพระวัดนี้อ่ะเขารอได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พระจะมรณภาพ
เดี๋ยว ไม่ต้องช่วยปล่อยแม่ให้ตายไปเลย
หลวงตา
ให้โง่จริง
คุณพ่อพิการมาตั้งนานจะมาตายงานนี้ทำไง
ๆปล่อยแม่ไม่ต้องไปช่วยปล่อยเลยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดับไฟแล้วหนูพี่
หลวงตาท่านเป็นอะไรอ่ะ
พี่เข็นไปเหยียบไม้กระดก
ไม้ดีดอะดิ
คุณพ่อใส่ไปด้วยค่ะเอาซะดีๆไม่กล้าใส่เลย
เพราะวัดนี้บวชมานานยังไงฮะเอ้ย
เดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออทำไม่ดีทำไม่ดี
หลวงพี่เขาโดนไม้กระดกเหรอ
เฮ้ยมึงมึงอย่ากระโดกเยอะเดี๋ยวสิ้นพระออกเว้ย มึงไม่ปลดเบรกมือเลยอีเวน มึงล็อกเบรกมือ
เดี๋ยวอาตมาปลดเบรกให้
เฮ้ย
หลวงตาเหมือนสนุกเนาะ
เป็นไงบ้างครับ
เออ มึงก็เสือกไปโง่กับเขาด้วยอีเวน
กูไม่เคยขึ้นนี่
อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวา เวลารามเนี่ยไม่น่านิมนต์มาเลยวุ่นวายทั้งคนทั้งพระอารมณ์เสีย เช้านี้นะข้าวหม้อนี้ คนไม่ต้องกินพระไม่ต้องแดกเทหมายังหาไป อารมณ์เสีย
คุณแม่ คุณแม่รอนี่ด้วยคุณแม่ คุณพ่อ นี่มันไล่คุณแม่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยดีรับไม่ได้ที่จะออกจากบ้านหางานทำสาวหมู่เซอร์และอำเภออองกอมาเจอสาวดอไปเข้ามาแทงโกเซอร์หมู่เซอร์และอำเภออองกอมาเจอสาวดอแล้วก็ลาแทงโกเกาะมากระโดดมากระโดดมากระโดดโคกระโดด
จี้ อีเวนกระโดดที่เพชรกระเด้งอี แม่แต่ละคนละคนกูละปวดหัวใจเหลือเกิน พวกมึงก็เหมือนกันนี่แหละ แม่ออกห้ากินกันแต่เช้าเลยนะพวกมึงอะทั้งไอ้เขียวไอ้แดงเลยเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึง เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้กูเห็นมึงมายืนหน้าทะเลาะอยู่หน้าบ้านกูอีก กูจะนั่งกระติกยิงหัวพวกมึง เฮ้ย ทะเลาะกับหมาก็แล้ว
ท่านก็อย่าไปมองสิ
หลวง หลวงพี่
วันนี้เขามาหวาน
หลวงพี่ช่วยผินหลังให้ผมหน่อยได้ไหม ผินหลังไว้ครับ หลวงตาขอรับ
เฮ้ยหลวงตานู่นนู่น
หลวงตาพอดี
รับรับนิมนต์ก่อนแป๊บ
มี โยมมาใส่บาตร
อืม
แล้วแล้ว
ไปรับนิมนต์ก่อน
เชิญหลวงพี่นรสิงห์
แล้วตาจะเดินตาจะเดินไหวไหมเรา
จะให้หลวงพี่นรสิงห์นำทางไปครับ
หลวงตาค่อยเดินนะ
ค่อยๆเดินครับหลวงตา
หลวงตา หลวงตาบาดตกแล้ว
โอ้ ตะปูโยมตะปู
หลวงตาเหนียวไม่เข้าใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่เข้าใช่ไหม
เข้า โอ้ยปกติ ปกติไอ้ ตะปูคณะสอนรามมันไม่จำใครนะ
เออ
ตาเดินไปเหยียบมัน
เอ้าหลวงตาเดินไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
ไอ้เอ้า เรื่องหน้าไอ้นี่เป็นตัวปูน
ไปรับรับก่อนท่านไป
เอออาตมาเป็นพระโยมเป็นฆราวาสขอบคุณครับ
อ๋อ
คารวะต้องไหว้โยมเอ้ยไหว้พระ
บาทกู โอ้
อ่ะขนมด้วยหลวงพี่ขนมด้วย
ทิ้งบาท
เออโหแจ๋วเลย
ทิ้งบาทตาเลย
ครับ อ่ะขนมด้วยครับ
อืม
อ่าหลวงตายังรับบาตรไม่จบครับ
เอา พระเด่น
ครับ
พระเด่นมามานี่มา
อ๋อ เอา
เจริญพร
ผมครับ
ขอให้อาตมามีความสุข
ผมครับ
ทำไมไม่ให้โยมมีความสุข
อาตมามีความสุขแล้วเดี๋ยวอาตมาแบ่งให้โยมเอง
อ่า
เอ้า เดี๋ยวพระเด่นมาให้พร
อ๋อ อ่าครับ
โยมโยมอ่ะโยม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอายุวันโนสุขัง โอ้โหเกือบเกือบช้าเกือบช้า
เออ ก็ ไม่มีใครเข็นแกนะแต่แกล้มได้
ไม้มาเลยดิ
เออก็ก็ก็
อ่าดู
เอา
ที่เราซ้อมกันมานะ
เอา
ตานำเลย
อายุ
โย
วันโน
อัน นวย
สุ
สุขวยพระรวย
ภะ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรวย
ชื่ออะไรฮะ
พระเหลา
เอาหลวงตาเดินไหวด้วยเหรอ หลวงตาเดินไหวด้วยเหรอ
พี่ช่วยก่อนพี่ ลองคุยกับหลวงตาซิเป็นไงบ้าง
เออแล้วไม่ได้อะไรฉันเลยไปคุยในท่านอ่ะ
อ่ะลองคุยครับ
อืม
หลวงตาครับเช้านี้ไม่ได้อะไรฉันเลยจะทำยังไงดีครับ
แต่วันนี้เราคงไม่ได้อะไรไปบ้างแล้ว วันนี้เราคงไม่ได้
อะไรนะ
อะไรไปวัดเรา
อ๋อวันนี้ไม่ได้อะไรกลับไปวัดแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยว
อะไรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องขยันพูด
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยว แม่งจมูกครึ่งนึง โอ้
หลวงตา หลวงตาไปเลย
ช่วยกันช่วยกัน
โยมแม่
โยมแม่ยา สีกา